สวัสดีค่ะ เอฟซีแฟนช่องแม่น้อยพารวย มนทการพารวย มื้อนี้แม่น้อยพารวยสิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุเนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮามื้อวานนี้ก็เข้าตรงๆ เนาะค่ะ เข้าตรงๆ 68 เนาะค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องเอฟซีเฮาโชคดีโชคหมานนำอาจารย์เซียนซาอุเฮาบ่ กะซอยคอมเมนต์เข้ามาให้เบิ่งแหน่เด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี เอฟซีท่านใดเข้าเบิ่งเข้าชม เห็นตัวเลขของอาจารย์เซียนซาอุแล้ว ว่าโชคดีโชคหมานนำเพิ่นบ่ กะซอยคอมเมนต์เข้ามาให้เป็นกำลังใจกับทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นแหน่เด้อค่ะ แอดก็สิให้เบิ่งเลขอันมื้อวานนี้เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของเฮาที่มันออกถืกตรงๆ เนาะค่ะ ผัดสิว่าแม่นแล้วเลขออกแล้ว จั่งค่อยว่าเลขถืก ผัดสิว่าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ลาวพัฒนาของเฮามื้อวานนี้ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นให้เด่นไว้ 581 เลขติดบน 4 5 6 ค่ะ สองตัวบน 75 85 95 68 69 25 เข้าตรงๆ เนาะค่ะ 68 เข้าตรงๆ มื้อวานนี้ ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุ มื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งมาตามกันต่อเนาะค่ะ ว่าทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิให้แนวทางตัวใด เลขเด่น เลขติดบน แล้วก็เจาะของเพิ่นสิให้ตัวใด เฮาก็มาไปตาม ไปฟังพร้อมๆ กัน เตรียมสมุดปากกาจดไปพร้อมกันกับแอดเด้อพี่น้องเอฟซีก็ได้ เดี๋ยวนี้ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็อยู่ในสายแล้วเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เซียนซาอุ
สวัสดีจ้า แอดมินและเอฟซีทุกผู้ทุกคน ภายในประเทศต่างประเทศ สบายดีทุกคนอยู่เนาะ
ค่ะ
เป็นเนาะ ฝนตกบ่เนาะ ภาคนี้เนาะ เข้าพรรษาแล้ว ฝนตกบ่ อากาศเป็นไงเนาะ ทางบ้านเฮา ทางเมืองไทย
ตกบ่บุก็บ่ได้ถาม บ่ได้ถามหมู่อยู่ทางบ้าน
ทางที่แท้ ก็แม่นเนาะ เห็นเนาะ เอา กะโชคหมานก็ดีใจนำทุกผู้ทุกคนเด้อ เอฟซีเด้อ เมื่อวานเฮากะมาลุ้นต่อ เมื่อวันที่ 22 เนาะ ลาวพัฒนาของเฮา เอาจดตามเด้อ เอฟซี เดี๋ยวเสียงมันสิบ่ดีละ
ค่ะ
เลขเด่น งวดประจำวันที่ 22 5นี่ก็ 814
เด่น
เลขเด่น 4
814ค่ะ
เลขติดบน 789
เลขติดบน
789
789ค่ะ
แต่ FC เด้อกาเลขเด่นกับเลขติดบนไปผสมกันได้ผสมกันมันสีออกตัวสามตัวลืมเด้อ ว่าเด่นมาหนึ่งตัวมันอาจารย์จะไปสมกันเนี่ยนั่นยังว่าตัวอย่างมันก็เห็นแล้วจังหมู่ว่านนี่ก็581 456มันก็ออกใส่กันนี่ มันสิเบอร์มันสิมาในนี่สามตัวเด้อ FC เฮาคันบ่มักบ่ชอบที่ อาจารย์เสีย ให้ ถ้ามันหลายตัวเฮาก็มาใช้นี้ ถูกสามตัวหรือสองตัวไม่มี
ค่ะ
เอาสองตัวจด 24 25 26
24 25 26ค่ะ
34 35 36
34 35 36ค่ะ
92 81 27
92 81 27ค่ะ
สามตัว
สามตัว
สามตัว 827
827
735 136
735 136
826
82
862 862 862
เกียบเขียนผิด
862
เกียบเขียนผิดอีกเนาะนี่862
862 462
462
736
736ค่ะ
นี่เป็นเลขสามตัวเฮาเนาะ FC นี่มีอยู่นี่แหละแต่ว่าเลขนี่ ระวังเลข26 62นี่แหละมันอาจสิเป็นตัวกลับได้เลขตัวนี้มาแห้งของเรานะ
ค่ะ
มันอาจสิว่า462หรือว่า862หรือว่า628จังซี่มันก็สิวนเวียนก็ออก48 48อาจสิ6 7จังซี่นะ FC ก็เฮ็ดเอาอันไปก็ลงไปแล้วแต่ว่าอันนี้มันก็จับได้จังซี่ละมันก็มาตามสูตรมันก็ไปตามสูตรมันนี่ละ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กมีในนี้ก็สิโชคสิมันกันอยู่ดอก เมื่อวันที่22เฮานี่ ก็โปรดสังเกตว่าเลขเกิด3ตัวมาสังเกตซาอุเด้อ FC กำลังย้ำมันสิเข้า2ตัวเด้ จังเมื่อวานนี่ก็ ของเฮาก็มีอยู่ ตัวเด่นๆก็376จังซี่มันก็3กับ8เป็นเลขตัวเดียวกัน ก็โปรดสังเกตมันเข้ามาจั่งซี้ว่าจะไป เลขมันถืกนะหั่น ตามแต่เฮาจับบ่
จับบ่ถืก
แต่ว่าเลขหลักสอง หลักสามนี่ของลาว อาจารย์เซียนซาอุก็มักสองหลักนี่แหละ หลักสองหลักสามนี่แหละ กะว่าสิเอฟซีเฮาสิสุขสิหมานกันอยู่ดอก ที่เปอร์เซ็นต์ ก็ให้ไว้เป็นแนวทาง บ่ว่าเฮ็ดเลขถืกดี ให้ไปเป็นแนวทาง ให้เอฟซีเฮาเอาไปเบิ่งใส่หลายท่านหลายอาจารย์ ตัวเด่นเฮากับตัวเด่นของเพิ่นก็มาผสมกัน มันอาจสิถืกใจเนาะ
ค่ะ
เฮามาเข้าสอบเฮาก็ไปประกบกับเพิ่น หรือเอาของมันมาประกอบกับที่เฮานี่ก็ ตัวนี้ก็เอาซื้อแต่แม่ 10 บาท 20 บาท หรือว่าว่าไปเนาะ
ค่ะ
เอาย้ำอีกทีหนึ่ง เอฟซี อาจารย์เซียนซาอุจะได้เข้าไปบ้านหลังอื่นอีก บ้านหลังนั้นอยู่ไกลเด้บ้านนี้ เอาเลขเด่น 814 เลขติดบน 789 สองตัว 24 25 26 34 35 36 92 81 27 92 81 27 สามตัว 827 735 136 862 462 736 อะไรเอฟซี อาจารย์เซียนซาอุย้ำให้แล้วเนาะ นะครับ ฟังแอดมินเพิ่นสิว่าจั่งใดเว้าไปเนาะ คุยกับแอดมินเด้อ อาจารย์เซียนซาอุสิเข้าไปทำงานอีกก็ได้บาดเด้นี่ เอาขอให้เอฟซีเฮาโชคโชคมันๆ กันเด้อ มื้อวันที่ 22 นี่ ลาวพัฒนาเฮานี่ขอให้ร่ำรวยกัน แล้วก็ขอให้เอฟซีเฮาอยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่พารวย มนตการพารวย เข้าไปเบิ่งช่องของเซียนซาอุพาโชคเด้อ เอฟซี มันเปิดช่องให้มีช่องนั่นละ กดเข้าไปโลด เข้าไปเห็นนั่นละในยูทูบ เห็นเพิ่น เอา เอฟซีเฮาทุกคนกัน สวัสดีครับ
โอ้ย เสียงมันอารมณ์บาดจอดพอดีเนาะ ก็ขอบคุณอาจารย์เซียนซาอุที่มาให้แนวทางเนาะค่ะ ลาวพัฒนามื้อวันที่ 22 กรกฎาคม 2565 เนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็เด่นไว้ให้ 814 เลขติดบน 789 สองตัว 24 25 26 34 35 36 92 81 27 สามตัวก็ 827 735 136 862 462 736 นี่เนาะค่ะ คือลาวพัฒนาของเฮามื้อวันศุกร์ที่ 22 เดือนกรกฎาคม 2565 เนาะค่ะ เอฟซีมักกะจัด ขัดกะผ่าน ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและกะรับฟังเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวมันกะมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใด มันก็ต้องมีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ สิให้เข้าทุกมื้อมันก็คงสิเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะ เอฟซีเฮาก็เบิ่งเอาไว้เล่นกะพิจารณาเด้อค่ะ ในการเล่น อย่าไปทุ่มจนเจ้าของหมดตัวจนเจ้าของเป็นทุกข์เนาะค่ะ ค่อยเล่นค่อยซื้อไปมื้อละเล็กมื้อละหน่อย เพราะว่ามันก็มี ลาวพัฒนานี่มันก็มีบ่ามื้อเว้นมื้อเนาะค่ะ มันสิมีจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ ก็ไปเว้นเสาร์อาทิตย์แค่นั้นเนาะค่ะ สำหรับฮานอยมันก็มีทุกมื้อ ก็คันมันหลุดมันก็สิเข้ามาตลอดเนาะค่ะ ฮานอยของอาจารย์เซียนซาอุเฮาก็เข้า ถ้าบ่เข้าเลขเจาะเลขเด่นเลขวิ่งรูดของเพิ่นมันก็เข้าทุกมื้อเนาะค่ะ ก็ยังถือว่าเลขของอาจารย์เซียนซาอุเฮานี่ยังแม่นอยู่มาตลอดเนาะค่ะ ส่วนลาวพัฒนาก็เข้าแน่ เข้ามั่งหลุดมั่ง ก็เป็นธรรมดาเนาะค่ะ จั่งมื้อวานนี้ก็เข้าตรงๆ เนาะค่ะ ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนซาอุ เพิ่นให้ไว้ 68 ก็เข้า 68 ตรงๆ เนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้แอดก็ขอฝากช่องของอาจารย์เซียนซาอุไว้นำแน่เด้อค่ะ ช่องเซียนซาอุพาโชคค่ะ ยูทูบเซียนซาอุพาโชคค่ะ เข้าไปในยูทูบแล้วก็กดพิมพ์คำว่าเซียนซาอุพาโชคเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี ถ้าเห็นแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเฮาแน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอาจารย์เซียนซาอุเฮาเนาะค่ะ แล้วก็ทางช่องเพจของเพิ่นก็เซียนซาอุพาโชคคือกันเด้อค่ะ ทางเพจของเพิ่นก็ได้ชื่อเดียวกันเนาะค่ะ เซียนซาอุพาโชคคือเก่าเนาะค่ะ ทางอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นก็มีเทิงเพจเทิงยูทูบเนาะค่ะ อย่าลืมติดตามให้กับทางอาจารย์เซียนซาอุเฮาแน่เด้อค่ะ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ขอให้มีแต่ความสุข สดชื่นสมหวัง ถูกหวยรวยเงินกับลาวพัฒนา มื้อวันศุกร์นี้กันทั่วหน้าเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ